สวัสดีครับ ในคนเราถ้าเกิดมาแล้วกินแบบนี้เนาะ คนสมัยก่อนจะกินแกงส้ม แกงเลียง นะพืชผักสวนครัว นะกินแบบง่ายๆนะ แต่ทำยากหน่อยใช้เวลาเตรียมเยอะ นะอย่าไปหลงไอ อาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดนะตามห้างตามร้าน นะครับก็เขาใส่อะไรมาให้มั่งก็ไม่รู้แหละนะวันนี้จะทำแกงส้ม นะใช้ผักรวมๆก็มีอะไรมั่งอ่ะมะละกอ ฝานบางๆแล้วก็ใช้ นะมีดหยักๆนะมาหั่นให้มันสวยๆ นะใส่ลงหม้อแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีผักกาดหัว หรือหัวไชเท้า มีอะไรกัน ดอกแคเนาะดอกแค มีผักสีเขียวนะมีฟักทอง เนี่ยเตรียมเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพลินๆเลยดูข่าวไปด้วย เนี่ยช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตก เนี่ยเป็นอาทิตย์ละ เนี่ยอากาศจะร้อนพอสมควร มีผักใบสีเขียว เนี่ยเป็นผักกาดกวางตุ้ง เหลืออยู่เท่านี้แหละนะครับเอามาหั่นเป็นท่อนๆเตรียมเข้าไว้ก่อนล้างให้สะอาดนะครับ โขลก พริกแกงรอไว้ ไม่มีอะไรมากนะฮะพริกแห้งพริก หอมกระเทียมกระชาย ตอนนั้นละมั่งกะปินิดนึง นะแล้วก็เอาปลาเนื้อปลาเนี่ยสับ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 แล้วก็โขลกไป เนี่ยปลา สดๆนะมีปลาดุกเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เอามาหั่นเอาเฉพาะเนื้อเลย ส่วนหัวหางนะเอาใส่หม้อ นะแกงส้มไปเลย ต้มให้อ่อนเละเลยนะแล้วก็ตักขึ้นมานะแยกเนื้อมาสับ สับให้ละเอียดนะฮะระหว่างก้าง นะครับใส่ครกโขลกลงไป
เป็นการส่วนตัวและก็คุยและเพื่อที่จะทำให้คุณ
เนี่ยทำไปเพลินๆ คนที่ไม่อยากโขลกก็ใช้เครื่องปั่น นะเครื่องปั่นไฟฟ้ามีโถปั่น นะครับ นะโขลกกับน้ำพริกแกงเสร็จก็ลงหม้อไปเลย ในคั้นน้ำมะขามเปียกสักก้อนเล็กๆไม่ต้องมาก อย่าให้คนบ่นกินแล้วบอกเปรี้ยวเกินอะไรเงี้ยนะครับใส่ลงไปอากาศหัวลงไปก่อน หรือหัวไชเท้านั่นแหละ เนี่ยพอเดือดอ่อนยุ่ยดีก็ ชิ้นปลาที่ เหลือๆเนี่ยใส่ลงไปให้สุกก่อน ใส่ตอนน้ำเดือดนะครับ เดือดสักพักหนึ่งก็ใส่ฟักทองตามลงไป นี่น้ำปรุงรส น้ำปลาร้าต้มสุก สัก2 ทัพพีเล็กๆนี่แหละนะครับพอละใส่มากโซเดียมเยอะเกิน น้ำจะข้นเลย ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งให้ทุกอย่างมันเข้ากัน เสร็จแล้วก็มา ใบเขียวนะผักใบเขียว สุดท้ายก็เป็นดอกแคใส่ไปเลย10 บาทนะเยอะๆนะต้นข้างรั้วนี่ตายไปแล้ว ฟันนุ่นแต่งนี่ตายไปเลย โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้ว นะปิดฝาไว้ก่อน